มีแล้วมีอะไร
ครับนอกจากผัดหมี่นะครับ ก็ยังมีกะหรี่ปั๊บด้วยนะครับ
อ๋อกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บขึ้นชื่อนะครับ ปกติใครอยากกินต้องขับรถไปชุมแพนะครับ
ตอนนี้มากินได้
เนี่ยนี้มามาได้ถึงงานนี้
เลยนะ เออ
เลยนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้ของหวานจากร้านยูนิคนะครับยูนิคนะครับ
ยูนิคอยู่ไหนครับผม
ยูนิคจะอยู่ในเมืองตัวเมืองครับ
อยู่ใกล้ตลาดนนทันครับ
ใกล้ตลาดนนทันนะครับ
ครับผมจะอยู่ใกล้
ตลาด
ซี เจ มอ ของนนทันครับ
มีเบอร์ติดต่อเบอร์สั่งทางออนไลน์ไหมครับ
อ๋อ สามารถติดต่อได้ที่อ่าร้านได้เลยครับ
ครับผม อ่า แล้วเราไปกันต่อเลยนะครับ
ไปกันต่อเลยครับ
ไปกันต่อเลย ครับ อันนี้นะ เนี่ยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ขายดีไหมครับ
โอ้ ขายดีครับ
ขายดี
ครับผมขายดีครับ
ทำไม่ทันเลย ไม่หมดไม่กลับบ้าน
แกขายอยู่ที่ไหน
แต่บอกว่าไม่หมดไม่กลับบ้านนะครับ แต่กลับบ้านก่อนตลอดเลยนะครับ เพราะว่าขายดีมากครับ
นี่เขาขายอยู่ที่ไหน
อ่าปกติเฮียขายอยู่ตรงไหนนะครับ
อ่าอยู่น้ำพองครับ อยู่น้ำพองครับ
อ๋อ ขายอยู่น้ำพองครับ
ก็มาขายประจำทุกปีที่ศาลเจ้า
ครับ ปกติก็มาที่หน้าศาลเจ้าของเราทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เช่นกันนะครับ เชิญติดตามได้ที่หน้าศาลเจ้าเหมือนเดิมนะครับ
ซอค่ะ จากสลินบางแสนแล้วก็หมูกรอบจากร้านโมโนชานะคะ แล้วก็จะมีบะหมี่หมูกรอบบะหมี่ชาชูค่ะ
มาติดใจไปทานได้ที่ไหนครับ
ไปทานได้นะคะโมโนชาจะอยู่ที่ตึกคอมชั้นจีนะคะ
ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่างค่ะ มีกะเพราด้วยมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ตอนนี้เมนูใหม่มีมนมนข้าวมนไก่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ได้รับการตอบรับดีไหมครับ มาออกงานนี้ครับ
ดีมากเลยค่ะ อยากให้จัดแบบนี้ทุกปีเลย เพราะการจัดการอะไรดีหมดเลยค่ะ แล้วก็โปรโมทดีค่ะ แล้วก็วันนี้คนเยอะมากขายได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลยค่ะ
แล้วแล้วสองวันที่ผ่านมาเป็นไง
ยอด happy ค่ะ happy ยอดดีค่ะ ได้โปรโมทร้านด้วยค่ะ
ครับ ครับผมครับครับผมทานมาแล้วนะครับ นุ่มหอมอร่อย แล้วก็ถ้าจะทานได้เนี่ย จะตามไปทานจะต้องไปที่ไหนครับ
เชื่อว่าสนุกนะคะเพราะว่า
ต้องไปต้องไปที่เอ่อตลาดกังสดาลไนท์อะครับลูกค้า
เป็นเด็กผู้ชายต้องต้องมีบาดแผล
ใช่ครับ
แล้วมาออกงานนี้เป็นไงบ้างครับ ขายดีไหมครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่า
ขายดีมากเลยครับได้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 ผลตอบรับได้ดีมากเลยครับ
น้องมีบาดแผลจนไป
ครับผม
โอ
ขอบคุ้ณมากครับ ครับ
อ่ะถามคนนี้บ้างดีกว่า ซ้อมนานไหมคะลูกอ่ะคนนี้ก็ได้ซ้อมนานไหมคะ
เดี๋ยว
ซ้อมครับ
ต่อไปนะครับ เป็นร้านโกโก้มูลนะครับ วันนี้มีอะไรมาบ้างครับเมเมนู
ไปละอ่ะ
วัน
อะไรบ้าง
เด็กๆต่อแถว
นี้มีขยาโต๊ะค่ะ จะเป็นขนมปังสิงคโปร์ค่ะ จะคล้าย
ขนมปังสิงคโปร์
จะคล้ายๆกับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่าตัวตัวนี้จะคล้ายๆกับของไทยแต่ว่าจะมีใบเตยน้อยกว่า
อ๋อ เดี๋ยว
อ่าแล้วบุญนี้นะครับเป็นผัดไทยนะครับ ผัดไทยยินดีใช่ไหมครับแต่ร้านอยู่ตรงไหนครับ จะตามไปทานที่ไหนครับ
ร้านอยู่ที่รอแปดมาร์เก็ตนะคะ
รอแปดมาร์เก็ต
อันนี้ผัดไทยกุ้งนะผัดไทยกุ้งสด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น่าทานมากขายดีไหมครับ
ขายดี
ขายดีค่ะ
อยากให้โฆษณานิดหนึ่ง
ค่ะน้ำซอสทำเองนะคะ ค่ะ
ครับ
อยู่ที่ร้านจะมีหลายเมนูนะคะ อันนี้เป็นผัดไทยแล้วก็จะมี สุกี้ หอยทอดก็มีค่ะ แล้วก็มีโฟคั่วแห้งเป็นสูตรที่คิดเองค่ะ ทุกอย่างใช้น้ำซอสที่ทำเองหมดเลยค่ะ
ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วยค่ะ
ครับมาวันนี้เป็นวันที่สามแล้วสองวันแรกเป็นไงบ้างครับ ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ วันวันแรกยังไม่มีคนรู้จัก วันที่สองเริ่มมีบอกต่อแล้วค่ะ วันนี้เริ่มไม่ทันแล้วค่ะ
ครับ รับรองว่าเดี๋ยวมีคนตามไปกินที่ร้านอีกเยอะครับ ครับ อร่อยมากครับ